ถวายสังฆทานให้พระลูกวัด ซึ่งพระรูปนั้นก็เป็นเป็นญาติของเขานะครับ ปีใหม่มาเขากลับมาบ้านมาซองเขาก็เลยอยากไปถวาย สังฆทานให้แก่ พระที่เป็นญาติพี่น้องเขานะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าพ่อครูผู้นี้ก็ คิดว่าเขาข้ามหน้าข้ามตาเจ้าของบ่เห็นหัวเจ้าของนะครับ เตะเครื่องสังฆทานของญาติของโยมจงว่ามุนมีตีแหลกนะครับ สะไส้ใหญ่อย่างอยู่เต็มศาลานะครับ ไปถือเด็กหน่อยจนเด็กหน่อยไห้นะครับ ถือขวัญมือผู้ใหญ่พร้อมแล้วครับเจิดจานเจิดถาดนะครับ ถือมือผู้ใหญ่จนว่า เมื่อมีบาดแผลนะครับ หาว่าเขาบ่เห็นหัวเจ้าของนะครับมันก็เกินไปนะครับ เกินไปนะครับ ล่าสุดครับมานี่ กระแสนะครับของโลกโซเชียลมันไวครับเดี๋ยวนี้กำติดจรวด ได้ยินข่าวฮอดหูของเจ้าคณะจังหวัดครับ ดังฮอดหูเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะจังหวัดมาเองเลยครับ เจ้าคณะจังหวัดมาเองเลย เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาเองที่วัด วัดสัทธารามเนี่ยครับ ไปฮอดปรากฏว่า บ่เห็นบ่เห็นเจ้าอาวาสครับ บ่เห็นเจ้าอาวาสอยู่ข้างนอกนะครับสิมันอยู่ในห้องนั่นแหละครับ เพิ่นนอนอยู่ในห้อง มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้ง ลูกศิษย์ลูกหาแหน่อิหยังแหน่ก็ ให้ไปเรียกนะครับเคาะประตู เคาะจั่งใดก็บ่ลุกครับ เพราะเวลานั้นเพิ่นจำวัดอยู่ครับ จำวัดก็คือนอนล่ะครับ เอ่อเพิ่นนอนอยู่ เคาะ เป็นชั่วโมงครับพี่น้อง สิแม่นนอนแสบนอนแจบนอนจมซอบซ้อมเบิ่งเนาะ อ่านอนแสบนอนแจบนอนจมนะครับ เคาะจั่งใดก็บ่ลุกบ่เอิ้นบ่บ่หือบ่อือนะครับ แต่ว่าเจ้าคณะจังหวัดเพิ่นก็รอครับ เพราะว่าเพิ่นรู้ว่า อ่าหลวงพ่อพระครูจิตติเนี่ย ยังอยู่ในหั้นอยู่นะครับ อาจสิเป็นด้วยบ่อยากออกมาหรือ อาจสิเป็นเพราะว่านอนหลับคักอีหลีก็บ่จักนะครับ อืม นั่นแหละครับเพิ่นก็เลยรออยู่หั้นประมาณเป็นชั่วโมงครับ จั่งออกมาครับออกมาก็ เป็นหน้าเบ้อๆงงๆครับออกมานะครับ เป็นโซโลเป็นโซโลเซเลบ้านเฮานะ อืมเป็นทรงหลงซึ่งเหลงนะครับออกมาเป็นงงๆเอ้า พระเถระผู้ใหญ่มาหยัง เจ้าคณะจังหวัดมาหยังน้อบาดนั้น พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไป ปรากฏว่าเพิ่นเห็นจั่งซั้นเพิ่นก็เข้าไปในห้องไปคลุมผ้าจีวรออกมาครับ คลุมผ้าจีวรออกมานะครับเจ้าคณะจังหวัดก็สอบสวน สอบสวนถึงสาเหตุ ที่ไปเตะเครื่องสังฆทานนะครับ ปรากฏว่าพระครู กิตติเนี่ยก็ขึ้นเลยครับ ขึ้นใส่เจ้าคณะจังหวัด มันทำไม่ถูกมันว่า ทำงี้ได้ไงมันว่า อืม มันข้ามหัวมันว่ามันบ่ให้เกียรติมันว่า เว้าเสียงดังขึงขังใส่เจ้าคณะจังหวัดเลยเด้อครับยังขึ้นอยู่คือเก่าครับ อืม ยังขึ้นอยู่คือเก่า อืม แต่ว่าเจ้าคณะจังหวัด ครับพี่น้อง เมื่อ เจ้าคณะจังหวัดไปถึงแล้วก็ เพิ่นก็ได้สอบถาม ถึงเหตุการณ์นั้นครับ เหตุการณ์แล้วก็มันก็ขึ้นทันทีเลยครับ เจ้าคณะจังหวัดเพิ่นก็นั่งฟังด้วยความสงบแหละครับ <laughs> มันไม่ให้เกียรติมันไม่มองมันมองข้ามน้อยใจเว้ยนี่เพิ่นก็ว่าไปตามภาษาเพิ่นน่ะ แล้วบัดนี้เจ้าคณะจังหวัด พอเพิ่นฟังจบแล้ว เจ้าคณะจังหวัดก็เลยว่า งั้นเพิ่นซี้พร้อมนะครับงั้นผมปลดคุณ <laughs> งั้นผมปลดคุณนะ ฮะ ปลดได้ไง บวชมาตั้งสี่สิบเจ็ดพรรษานะ สี่สิบเจ็ดพรรษานะ อืมยังมาอ้างพรรษาอีกอยู่นะครับ อืม สี่ร้อยพรรษาก็สร้างเถอะครับถ้าพฤติกรรมแนวนี้บ่มีผู้ใดอยากกราบอยากไหว้ดอก แม่นบ่ครับ แม่นเขาบวชเมื่อวานนี้แต่ว่าเขาพฤติกรรมเขาดีนะครับ เพิ่นประพฤติปดีเพิ่นประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ก็เป็นตาหน้าตากราบตาไหว้นะครับ อืมก็เป็นหน้าเป็นหน้ากราบไหว้นะครับถ้าพฤติกรรมดีเด้ ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ แต่ว่าคันแบบนี้นะครับมันร้อยพรรษาก็กราบบ่ลงครับ อืม เจ้าคณะจังหวัดเพิ่นก็เลยว่า งั้นผมปลดคุณ ยังว่าฮะปลดได้ไงนี่บวชตั้งสี่สิบเจ็ดพรรษานะนี่ บวชมาตั้งสี่สิบเจ็ดพรรษาจะมาปลดผมง่ายๆได้ยังไงเนาะ เจ้าคณะจังหวัดเพิ่นก็จับแขนครับ จับแขนจับ เจ้า พระครูกิตินะครับ ไม่ได้ต้องปลด <laughs> ยืนยันคือคำเก่าล่ะครับ มีพฤติกรรมแนวนี้เฮ็ดให้เป็นที่เสื่อมเสีย แก่พระศาสนานะครับเสื่อมศรัทธากับญาติกับโยมนะครับ เพราะเพิ่นยืนยันเท่านั้นแหละครับ พอเพิ่นยืนยันเท่านั้นแหละครับพี่น้อง เอาจีวรเช็ดน้ำตานะครับ จีวรเช็ดน้ำตาเลยนะครับ ปากบ่ออก บอกบ่ออกเลยปากบ่ออกเลยนะครับ เอาจีวรเช็ดน้ำตารวยๆเลยนะครับ แล้วก็ปลดออกจากทุกตำแหน่งพร้อมเลยครับ ตำแหน่งเจ้าอาวาสก็ปลด เจ้าคณะตำบลก็ปลด พระอุปัชฌาย์ก็ปลด นะครับ แต่ว่าตำแหน่งพระครูเนี่ย ผู้แต่งตั้งแม่นบ่แม่น เจ้าคณะจังหวัดนะครับพระครู อ๋อแม่นแม่นแม่นครับขออภัยขออภัย พระครูเนี่ยหลังจากแต่งตั้งแล้วก็เสนอไป ทางเถรสมาคมนะครับ น่าจะหมดทั้งสี่ตำแหน่งเนี่ยแหละครับพระครูเจ้าคณะตำบลพระอุปัชฌาย์เจ้าอาวาสนะครับ เพื่อบ่ให้เป็นเยี่ยงอย่างของ พระภิกษุ นะครับ ผมอยากให้เถรสมาคมเฮ็ดจังซี่กับพระที่ออกมาก่อกวนนะครับ พระที่ออกมาเยี่ยวๆอยู่ในโลกโซเชียลนะ พระสันติกับพระปีนเสานะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้ ไปฮอดไสแล้วบุครับพระสันติกับพระปีนเสา แต่ว่าล่าสุดพระปีนเสาเห็นว่าไปขอโทษอาจารย์เบียร์เลยเด้อครับอยู่วัด สั่งพระอินทร์นะครับ อำเภอสิรินธร นะครับแต่ว่าพระสันติจักไปจังไดมาจังไดเดี๋ยวนี้ บ่ทันได้ติดตามข่าวอยู่ นะครับเถรสมาคมออกมาจัดการแล้วครับพระแนวนี้ แต่ว่าก็เงียบเงียบนิ่งนิ่งครับโอ้ยผมละ อุกใจนำ เถรสมาคมอยู่ครับ อืม หรือคันว่าเถรสมาคมบ่ติงก็สำนักงานพุทธนะครับ สำนักงานพุทธประจำจังหวัดหรือสำนักงานพุทธ เอ่อที่เป็น จังหวัดที่เพิ่นสังกัดอยู่นะครับ หรือเจ้าคณะจังหวัดก็ได้ครับ มีคำสั่งออกมาแน่มาจัดการแบบนี้เลยครับให้เด็ดขาดจังซี่เลย ออกมาจัดการแนวนี้เลยครับ อันนี้ขอเชิญชมท่าน เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่เพิ่นรวดเร็วทันใจอีหลีครับพอเป็นข่าวปุ๊บเพิ่นมาทันทีเลย เป็นข่าวปุ๊บก็ เลี้ยวตรงตรงมาวัดเลยครับมาพร้อมเจ้าเจ้าคณะเอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับเจ้าหน้าที่ ส่วนอื่นนะครับที่มาในมื้อนั้นนะครับ เอาจังซี่เลยครับ แต่สิบ่กล้าหือกล้าอือขึ้นมาเป็นเฮ็ดให้เกิดภาพลักษณ์ที่บ่ดีกับ วงการคณะสงฆ์ ในฐานะผมก็เคยบวชเรียนเขียนอ่านมาผมก็ รู้สึกว่ามันมันเกินไปครับ อืม บ่อยากให้มันเป็นภาพลักษณ์ที่บ่ดี แก่วงการ ศาสนา ถึงแม้ว่ามันสิเป็นอาบัติที่บ่แม่นอาบัติหนักแต่ว่ามันเป็น เป็นสิ่งที่ภาพที่สะท้อนออกมามันเป็นภาพบ่ดีครับเป็นภาพ เป็นภาพเชิงลบมากกว่านะครับ อืม เฮ็ดให้ญาติให้โยมเขา เสื่อมศรัทธานะครับหรือเกิดวิกฤตศรัทธาก็ได้ และในข่าวเนี่ยรู้รู้สึกว่าสิพระลูกวัดที่ไปรับสังฆทานนั่น จะเดินตบจะโดนตบด้วยนะครับ โดนตบด้วย พระครูกิตติบอกว่าบอกก็บอกกับเจ้าคณะจังหวัดว่าถ้าฆ่าได้ฆ่าแล้วถ้าแบบนี้มันจะฆ่ากันตายนะนี่ผมว่า ผมผมอยากจะฆ่าเนี่ยฆ่าเลยผมว่า พอบอกคำนี้จบแล้วปุ๊บเจ้าคณะจังหวัดว่างั้นผมปลดคุณ <laughs> งั้นผมปลดคุณออกจากทุกตำแหน่ง เพราะเพิ่นบอกคำว่า ถ้ามันฆ่ากันได้ก็จะฆ่านี่นี่ว่า เป็นพระอีหยังสิไปหาฆ่ากันนะครับฆ่ากันเป็นปาราชิกเหรอครับ ฆ่ามนุษย์ถึงแก่ความตายนะครับบ่ว่าตั้งแต่ฆ่า เป็นโตสิครับตั้งแต่อยู่ในท้องเขาเอายาไปให้เขากิน แท้งลูกมาก็ยังเป็นปาราชิกนะครับขาดความเป็นพระแล้ว บ่ต้องเว้าถึงว่ามาฆ่าเป็นโตออกมาเป็นคนจังซี่แล้วนะครับ โอ้บอกมาได้จังไดครับบอกต่อหน้าเจ้าคณะจังหวัดพร้อมว่า ถ้าฆ่าได้ฆ่าแล้วว่า มันจะฆ่ากันนะนี่เพิ่นว่า โอ้ยครับหลวงพ่อเอ้ยบวชมาตั้งสี่สิบเจ็ดพรรษา สี่สิบเจ็ดปีไม่ดีขึ้นเลยเหรอครับ ว่ามันเวลาระยะเวลาหน่อยๆนะครับ ท่านบ่ได้ศึกษาเรียนรู้บ่ได้อ่านตำรับตำราพระ พระไตรปิฎกในบ่เป็น กบเฒ่าเฝ้ากอบัวอยู่หั่นบ่ครับ อืม นอนทับตำรับตำรา พระไตรปิฎกอยู่หั่นบ่ครับเอามาเปิดอ่านเบิ่งแหน่ครับ พุทธเจ้าสอนเรื่องเมตตาสอนเรื่องให้อภัย สอนเรื่องให้ละความอิจฉาริษยาละความ เอ่อ ถือเนื้อถือตัวถือยศถืออย่างนี่ครับ เห็นลูกศิษย์เขาไปรับจั่งซั้นถ้าคุณเป็นพระผู้ใหญ่จริงๆนะครับ ต้องละให้ได้ครับความน้อยใจความอิจฉาริษยานะ ต้องมีมุทิตาจิตอืมเอาพ่อยินดีนำเขาเขามีญาติมีโยมมาหาก็ยินดีไปเอารับไปเด้อละ รับไป มันต้องมันต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่ครับบ่แม่นว่าสิมาอิจฉาเขาด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆส่ำนี้ครับ แล้วคุณสิปกครองลูกวัดจั่งใดครับคุณสิสอนลูกวัดลูกวาว่าจั่งใด นะครับสิสอนเขาว่าจั่งใด สอนพระเล็กพระน้อยคุณคุณสิสอนว่าจั่งใด ให้ละความอิจฉาริษยาเด้อให้มีเมตตาต่อกันเด้อคุณสิสอน พระลูกวัดได้บ่ครับ บ่ได้ครับคันลักษณะนี้สิเอาหยังไปสอนล่ะครับเพราะว่าตัวเองก็บ่สามารถสิไปละได้ นะครับ ตัวเองก็บ่สามารถสิไปละความอิจฉาริษยาละความ อิจฉาริษยาพยาบาทเขาได้จังซี่นะครับความโมโหโทโสคุณก็แสดงออกมาโจ่งแจ้งเลยครับ เมื่อคุณไม่สามารถที่จะทำตัวให้เป็นตัวอย่างได้เนี่ย แล้วพระลูกวัดเขาจะเอาตัวอย่างมาจากไหนครับ อย่าลืมว่าตัวอย่างที่ดีนี่มีค่ากว่าคำสอนนะครับ ทำตัวอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกศิษย์ลูกหากราบไหว้ครับ ถ้าเฮ็ดลักษณะจั่งซี้นี่ผมว่าลูกศิษย์ลูกหาบ่มีผู้ใดกราบคุณลงดอกท่านลงดอกนะครับ ผมก็เคารพเคารพพระเจ้าพระสงฆ์รูปใดที่เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่สินำกราบฮอดห้อยพุ่นล่ะครับนำกราบฮอดห้อยพุ่นล่ะพระผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถ้าพระออกมาเฮ็ดให้เกิดความเสื่อมเสียแนวนี้เนี่ยโอ้ยแม่นผู้ใดก็รับยากครับรับยากกราบบ่ลงแล้วล่ะครับอืมพี่น้องก็คิดเบิ่งเอาครับว่าเหตุการณ์จั่งซี้ถ้าเกิดขึ้นกับพี่น้องนะครับสังเกตมันถ้าเกิดขึ้นกับพี่น้องพี่น้องไปทำบุญหม้องใดคันเกิดเหตุการณ์จั่งซี้สิทำใจได้บ่ครับในฐานะเราเป็นชาวพุทธเนี่ยก็เป็นห่วงพระศาสนาครับบ่อยากให้มีเหตุการณ์จั่งซี้แล้วขอเชิญชมเจ้าคณะจังหวัดนะครับเพิ่นทันทันเกมอีหลีทันเหตุการณ์อีหลีแล้วก็ปลดออกเลยครับบ่บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงหยังหลายบ่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงหยังหลายปลดออกเลยครับไม่ได้ไล่สึกนะครับแต่ปลดออกจากทุกตำแหน่งพฤติกรรมนั้นนี่บ่สมควรเป็นผู้นำนะครับเจ้าคณะตำบลเป็นผู้นำพระสงฆ์ในตำบลนั้นนะครับถ้าพฤติกรรมแบบนี้คุณไม่ควรเป็นท่านไม่ควรเป็นผู้นำนะครับปลดออกจากเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสพระอุปัชฌาย์พระครูนะครับเป็นหลวงตาแก่ๆเฝ้าวัดประมาณนี้ครับเป็นหลวงตาแก่ๆเฝ้าวัดไปนะครับแล้วก็แต่งตั้งพระรูปใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสแทนส่วนการเคารพกันตามลำดับพรรษาก็คือเก่านะครับแต่ว่าคนที่ทำหน้าที่เจ้าอาวาสไม่ใช่ท่านแค่นั้นเองนะครับคนแบบนี้นี่บ่ได้คันถือปลดเนี่ยอาจสิตอมใจตอมใจตายได้เด้ครับ <laughs> อาจสิตอมใจได้นะครับอืม อันนี้คือผมบอกเนี่ยในฐานะเป็นชาวพุทธนะครับ บ่ได้ออกมาเหยียบย่ำซ้ำเติมศาสนาครับ ผมเองก็ยังศรัทธา ในคุณพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือเก่าเต็มร้อยครับหัวใจตัวนี้เต็มเปี่ยมเลย เต็มเปี่ยมในคุณพระรัตนตรัยบ่มีบ่มีทางสิเปลี่ยนแปลงไปนับถืออย่างอื่นนอกนอกจากพระรัตนตรัยครับ เสียผมไปกราบอย่างอื่นนอกจากพระรัตนตรัยผมก็บ่กราบ ไปกราบผีกราบสางกราบอิหยังก็สร้างผมก็บ่ไปกราบนะครับ กราบแต่พระรัตนตรัยอย่างเดียวนี่ล่ะ เพราะว่า ได้รับการ ศึกษาฝึกฝนอบรม มาพอสมควรแล้วนะครับมั่นใจอย่างยิ่งว่าพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแต่ว่า พระสงฆ์ในพระรัตนตรัยเนี่ยบ่แม่นสมมุติสงฆ์แบบหลวงปู่นี่นะครับ แบบพระครูนี่นะครับ พระสงฆ์ในพระรัตนตรัยนี่ก็คือพระอริยสงฆ์นะครับ ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนะครับ โสดาสกทาอนาคาอรหันต์ครับจึงจะสงเคราะห์เข้าในพระสงฆ์ในพระรัตนตรัยนะครับ ส่วนสมมุติสงฆ์เนี่ยยังไม่สงเคราะห์เข้าในพระรัตนตรัยนะครับ เป็นเพียงสมมุติสงฆ์เท่านั้นนะครับ เป็นเพียงสมมุติสงฆ์ ยังบ่ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์อนุโลมเข้าในพระรัตนตรัยนะครับ ฉะนั้นเฮาสิว่าบ่กราบดอกพระสงฆ์สิกราบแต่พระพุทธกับพระธรรมบ่บ่ได้นะครับ สิบอกว่าจะกราบเฉพาะพระพุทธกับพระธรรมพระสงฆ์ไม่กราบไม่ได้ครับ เราต้องกราบครบทั้งสามเลยครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระสงฆ์ในที่นี้ หมายถึงอริยสงฆ์นะครับตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ฉะนั้น <coughs> เมื่อพระ พระสมมุติสงฆ์ทำบ่ดีจังซี่เฮาจะเฮาอย่าไปเหมารวมว่า ข้อยบ่กราบดอกพระสงฆ์ข้อยสิกราบแต่พระพุทธกับพระธรรมบ่ได้ครับ อันนี้เป็นเพียงสมมุติสงฆ์ครับ พระสงฆ์ในพระรัตนตรัยได้แก่อริยสงฆ์นะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ทำความเข้าใจกันเด้อครับเด้อบ่แม่นว่าเห็นพระสงฆ์ทำบ่ดีแล้วข้อยสิบ่กราบบ่แม่นเด้ ผู้ที่เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบบ่อึดครับครูบาอาจารย์ พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่เพิ่น รักษาข้อวัตรข้อปฏิบัติรักษาพระศาสนาครับบ่อึดครับ เฮาเลือกเอาครับ เลือกเอาว่าเฮาสิไป ทำบุญหม้องใดก็ต้องเลือกนะครับ วิจนะวิจยะทานังเทติครับเลือกดีๆซะก่อนครับจังให้ จังทานนะครับ เพราะว่าการให้ทานที่มีอานิสงส์หลายนี่ ผู้ให้ คือเฮาเนี่ยก็ต้องมีศีล ผู้รับ คือปฏิฆาหกแปลว่าผู้รับ เราเนี่ยคือผู้ให้แปลว่าทายก ผู้รับปฏิฆาหก ทั้งสองฝ่ายนะครับต้องมีศีล เป็นโยมก็ต้องมีศีลห้าพระก็ต้องมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด และอีกอย่างหนึ่งก็วัตถุทานครับสิ่งที่เราเอาไปให้ทานนะครับ ต้องเป็นของที่มีประโยชน์เหมาะกับสมณะ เหมาะกับพระนะครับบ่แม่นว่าเอาหวีไปถวายพระเด้ครับ บ่แม่นเอาเครื่องสำอางไปถวายพระ หรือเอาสิ่งใดที่พระสงฆ์ใส่บ่ได้นะครับอย่าเอาไป อย่าเอาไปมันบ่เกิดประโยชน์บ่เกิดอานิสงส์บ่เกิดบุญนะครับ ต้องเอาสิ่งที่มันมีประโยชน์สำหรับ พระนะครับ จังสิเกิดบุญเกิดอานิสงส์ แล้วก็ให้ด้วยความศรัทธาเลื่อมใส ให้แล้วก็ต้องก็ยังมีความรู้สึก เอ่อเกิดความเอิบอิ่มในใจนะครับ นี่ครับ องค์ประกอบมันร่วมกันเข้าอย่างสี่ครับบุญเกิด อานิสงส์เกิดแน่นอนครับเกิดมากด้วยนะครับ ฉะนั้นผู้ให้กับผู้รับต้องมีศีลเฮาก็ต้องมีศีลด้วยนะครับ ฝาก